สวัสดีครับ อยู่กับหรั่งเกรดเดอร์ Excavator Truck ครับ สวัสดีเพื่อนๆ ชาว YouTube ทุกท่านครับ เจอกันอีกหนึ่งคลิปครับ คลิปนี้เราก็มาอยู่บ้านอีกแล้วครับนี่ เราเป็น <laughs> มือปืนรับจ้างก็แบบนี้แหละครับ ฝนตกก็เขาก็ให้เราหยุดก่อน ให้เราหยุดก่อน นี่มาดูอีกหนึ่งธุรกิจ <laughs> ที่เราทำ เพาะพันธุ์ไก่กีฬาจำหน่าย ก็มีช่องอีกช่องหนึ่งครับ เศรษฐกิจหลังบ้าน เพาะพันธุ์ไก่กีฬา นี่หรั่งเกรดเดอร์ก็มี YouTube สองช่องเนาะ ฝนตกทำงานไม่ได้ก็อยู่บ้านครับวันนี้ ก็เลยได้เอาไก่ออกมาเล็มหญ้าหน่อย เพื่อนๆ ที่ขับแมคโคร ขับรถเกรด เลี้ยงไก่เหมือนหรั่งเกรดเดอร์ไหมครับ นี่ เพื่อนๆ ที่ขับรถนี่ ชอบไก่ชนเหมือนเราไหมนี่ นี่ ไก่ชนเราก็มีเยอะครับนี่ ก็มี FC ทางช่องเศรษฐกิจหลังบ้านก็แบ่งไปบ้างอยู่ครับ แบ่งไปหลายตัวอยู่ นี่ มีไก่หนุ่ม นี่ก็เพาะพันธุ์ไก่กีฬา เยอะอยู่ครับ เราเป็นมือปืนรับจ้าง <laughs> ถ้าวันนั้นไม่มีงานก็ เขาก็ให้อยู่บ้านก่อน เราไม่ใช่ลูกน้องประจำครับ นี่ จะมีไก่เยอะอยู่ ก็มีไก่กกไข่ด้วย ไก่น้อย ลูกไก่ ไก่หนุ่ม ก็มีอาชีพรองรับอยู่ <laughs> หน้าบ้านเราก็ขายของเนาะ เป็นร้านค้า เอา ก็อยู่บ้านครับ วันนี้ไม่ได้ไปขับรถ ฝากกดไลค์กดติดตามครับ ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ